ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้รายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็ได้ตามรอยมาที่อาชีพเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา นะครับปลากระพงของอำเภอปากพนัง ในเขตพื้นที่ตำบลบางพระ
อำเภอปากพนัง
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มาพบกับท่านไพโรจน์รัตนรัตน์หรือไพรีรัตนรัตน์ซึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซึ่งเป็น สมาชิกสภาเกษตรกร จังหวัดนครศรีธรรมราชในเขตอำเภอปากพนังเพิ่งได้ใหม่ๆสดๆร้อนๆอยากจะถามนิดนึงว่า ท่านมีแนวคิด อย่างไรเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ในลุ่มน้ำปากพนังทุกอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรเชิญครับ
คือเป้าหมาย ของ ผมเองในนามตัวแทนภาคเกษตร เกษตรกรของจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตอำเภอปากพนังนะครับ วันนี้หลักๆเราก็ จะต้องนำ ปัญหา ของชาวบ้านนะครับ ปัญหาของชาวบ้านเราต้องนำไปเสนอ นะครับ เพื่อ จะได้เข้าไปเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา
ครับ
นะครับ วันนี้เราเคยทำงานภาคประชาชน
ครับ
ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนลุ่มน้ำปากพนังเนี่ย มีมากมายนะครับเพราะว่าในนามสภาเกษตรเนี่ยเราก็ ไม่ได้ประสานติดต่อกันมาอย่าง ยาวนานแล้วนะครับเพราะว่า ตามตัวบทกฎหมายเนี่ยเพิ่งจะเปิดช่องว่างให้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่19 มีนานะครับก็เพิ่งเปิด รับสมัครเมื่อวันที่31 มกราคม 2566 นะครับก็ใช้เวลาล่วงเลยอยู่หลายปีนะครับเขาเรียกว่าตอนที่มีอำนาจคสช.
ครับผม
นะครับ ซึ่งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเนี่ย เพิ่งมีโอกาสได้เลือกตั้ง หลังสุดนะครับหลัง
มีเงินเดือนไหม
ถามว่าเงินเดือนมีไหมไม่มีครับ
มีแต่ค่าตอบแทนค่าเดินทาง
มีค่าตอบแทนค่าประชุมค่าเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางก็ไม่คุ้มค่า
แล้วท่านไปสมัครแล้วครอบครัวไม่เดือดร้อนนะครับ
เรื่องครอบครัวนี่เราคุยกันก่อนแล้ว
อ๋อคุยกันก่อนแล้ว
คุยกันก่อนแล้วว่าการที่จะเข้าไปทำงานเพื่อประชาชนการช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันเป็นแนวสภาพจิตใจที่เรามีความตั้งใจอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยเป็นนักการเมืองมาอยู่หลายสมัยนะครับ
เป็นอดีตนายก
อดีตนายกก็เป็นมาแล้ว สมาชิกสภาผู้อบต.ก็เป็นมาแล้วก็เป็นมาหลายสมัยแล้วในภาคประชาชนยุทธป่าท้ารัฐดูแลพี่น้องเกษตรกรปัญหาความเดือดร้อนในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเนี่ย มากมายนะครับวันนี้ก็ปัญหาที่เราได้รับการร้องเรียนมากที่สุดก็คืออาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง นะครับวันนี้อาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยมันจะขัดแย้งกับนโยบายของรัฐบาล
ครับ
นะครับ
แล้วท่านมีวิธีการ ในฐานะ
วิธีการในการ
ช่วยเหลือ
ขัดแย้งในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งวันนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยบอกว่า ในประเทศไทยวันนี้ต้องมีการเลี้ยงกุ้งให้ได้ 400,000 ตัน
ต่อ
ในรอบปีรอบครบของปี 2566 นะครับในรอบปีเลยนะครับนครศรีธรรมราชจะต้องได้ไม่น้อยกว่า 25,000 ตันอย่างเนี้ย
ครับ
ในตั้งแต่เราเลี้ยงกุ้งกันมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2530 จนกระทั่งวันนี้เนี่ย
ครับ
พื้นที่ระบบน้ำในการเอามาประกอบในการเลี้ยงกุ้งเนี่ย
ครับ
ไม่ดีเลยนะครับไม่ว่าเรื่องคูคลอง
ครับ
ในการขุดลอกระบบน้ำเนี่ยไม่ดีเลยต้องยอมรับนะครับการที่จะต้องสนองตอบกับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยวันนี้รัฐบาลก็ต้องผลักดันให้มีการขุดลอกคลอง
ครับ
นะครับ เพื่อต้องการให้ระบบน้ำที่ดี
ครับ
เกษตรกรก็เลี้ยงกุ้งได้
ครับ
นะครับวันนี้ปัญหาเรื่องน้ำแล้วปัญหามันมีมากมาย
ครับ
ยกตัวอย่างว่าพื้นที่ในเกษตรกรที่มีการเลี้ยงกุ้งเนี่ย
ครับ
50% นะครับน้ำนี่ขึ้นจากปากอ่าวแม่น้ำปากพนังแต่ปากอ่าวแม่น้ำปากพนังเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของป่าชายเลน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นต้นน้ำ
ครับ
ทีนี้ป่าชายเลนเนี่ยมันมีระบบนิเวศคือเขาบอกว่า ทุ่ง ป่าไม้หรือว่านักกรมอนุรักษ์นะครับก็บอกเข้าไปทำลายป่าไม้นี่ไม่ได้แต่น้ำที่ต้องเข้ามาเนี่ยมันต้องเข้าผ่านมาทางป่าไม้
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ป่าไม้เราไม่ได้ลอกคลองไม่ได้ขุดลอกคลองเนี่ยทำให้น้ำที่จะเข้ามาถึงเกษตรกรเนี่ย
ครับ
มันน้อยมาก
ครับ
และก็เป็นน้ำเสีย
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมเองในนามตัวแทนภาคประชาชนก็ต้องนำปัญหาเหล่านี้ครับ
ครับ
ไปนำเสนอยกตัวอย่างว่าในพื้นที่อำเภอปากพนัง